สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ อยู่กับน้องเหมยลี่เหมือนเดิมคนเดิมเจ้าประจำเลยนะ ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดของวันนี้นะคะ เหมยลี่ขอไปสรุปผลประกอบการนะที่ให้ไว้เมื่อวานก่อนนะคะ ฝากกดติดตามนะ กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ กับทางหน้า Facebook นะคะ คู่นี้เหมยลี่ให้กดสูงแรกนะคะในราคา 0.5 ถึง 1 นะคะ ก็ครึ่งแรกนะคะ จบเกมที่สกอร์0-1 นะคะ ก็กินครึ่งกันไปนะคะสำหรับคู่ทางหน้าเฟซนะ ส่วนคู่ทางหน้า YouTube นะคะ ต้องแบบว่าผิดหวังเป็นอย่างมากนะคะ ต้องแสดงความเสียใจกับคนที่ตามด้วยนะคะ คู่นี้นะคะ จบเกมด้วยสกอร์0-0นะคะ ทั้งครึ่งแรกทั้งเต็มเกมเลยนะคะ ก็เชื่อเลยนะคะว่าหลายๆคนหลายๆท่านเลยนะคะ ก็ โดนกันไปเต็มๆนะกับ2ทีมนี้นะคะ เล่นงานกันแบบจุกๆกันไปเลยนะคะ สถิติดูดีมากเลยนะไม่เป็นไรค่ะเหมยลี่ขอแก้ตัวกันใหม่วันนี้นะคะ เรามาดูทีเด็ดของวันนี้กันดีกว่านะ สำหรับทีเด็ดวันนี้นะคะเหมยลี่เอามาฝากในนี่เลยนะคะ กัลโซ่เซเรียอาอิตาลีนะคะ คู่ระหว่างเจนัวนะคะ พบกับอินเตอร์มิลานนะคะ คู่นี้นะคะ เริ่มแข่งกันในเวลาตี 3นะ เวลาบ้านเราเหมือนเดิมเลยนะคะ เราไปดูกันต่อดีกว่านะคะ กับข้อมูลสถิติย้อนหลังนะ คู่นี้นะคะ เจอกันนัดล่าสุดเมื่อวันที่ 22 เดือน 8 ปี 2021 ที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นทางฝั่งอินเตอร์มิลานนะคะ เอาชนะมาได้ด้วยสกอร์ 4-0 นะคะ ครึ่งแรกนะคะ จบเกมไปที่ 2-0 นะคะ 5 นัดหลังนะคะ มีสกอร์สูงอยู่ที่ 4 นัดนะคะ ก็ทั้งสูงแรกสูงเต็มกันเลยนะคะ ก็ดูจากสกอร์ทุกนัดนะคะ 5 นัดหลังที่ผ่านมานะคะ เป็นทางฝ่ายอินเตอร์มิลานนะคะ เอาชนะมาได้นะคะ ทุกนัดเลยนะ เรามาดูนะคะ 10 นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านกันดีกว่านะ ก็ทางเจ้าบ้านนะคะ แข่ง 10 นัดหลังนะคะ ไม่เคยชนะเลยนะคะ แล้วก็เสมอไปถึง 7 แล้วแพ้ไปที่ 3 นะคะ ทุกคน ส่วนสกอร์สูงครึ่งแรกนะคะ มีอยู่ที่ 7 นัด ไม่มีสกอร์อยู่ที่ 3 นัดนะ เรามาดูกันต่อนะคะ กับทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ อินเตอร์มิลานนะคะ คู่นี้ไอทีมนี้นะ ก็10 นัดหลังนะคะ มีชนะอยู่ที่ 3 นัดนะคะ เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไปที่ 3 นะคะ ทุกคน ส่วนทางด้านสกอร์สูงครึ่งแรกก็มีอยู่ที่ 8 นัด ไม่มีสกอร์อยู่ที่ 2 นัดนะคะ ก็ 10 นัดหลังนะคะ ก็เพิ่งชนะไปได้เพียง 3 นัดนะคะสำหรับอินเตอร์มิลานนะคะ แต่ 2 ทีมนี้นะคะ พบกันนะคะ เหมยลี่คิดว่ายังไงก็มีสกอร์นะคะ ดูจาก 5 นัดหลังสุดนะคะ เป็นทางฝั่งอินเตอร์มิลานนะคะ เอาชนะไปได้ทุกนัดเลยนะ เราไปดูราคาบอลกันต่อนะคะ สำหรับราคาบอลนะคะ คู่นี้เหมยลี่แนะนำนะ ให้กด สูงแรกที่ 1 ลูกนะคะ ทุกคน หรือว่าถ้าใครรอได้นะคะ รอตอนบอลแข่งนะคะ สัก 5-10 นาทีนะคะ รอกดย้ำนะคะ 0.5 ถึง 1 ก็ได้นะคะ 1 ลูกนะคะ มีแน่นอนนะคะ เหมยลี่แนะนำนะ ส่วนเต็มเกมนะคะ เหมยลี่แนะนำในราคา 2.5 ถึง 3 นะคะ ทุกคน ก็ดูจากสถิติที่พบกันนะคะ 3 ลูกขึ้นนะคะ มีสกอร์สูงแทบทุกนัดเลยนะคะ ทุกคนก็คิดว่าน่าจะมานะคะ สูงเต็มเกมนะ ก็ชอบจัดขัดสวนเหมยลี่กันได้เลยนะคะ เหมยลี่เอามาให้เพียงแค่แนวทางนะคะ เอาไปประกอบการตัดสินใจของแต่ละท่านได้เลยนะคะ ก็พินิจพิจารณากันให้ดีๆนะคะ ก่อนการตัดสินใจนะ ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ แล้วก็ก่อนจบคลิปนะคะ น้องเหมยลี่ก็จะต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับกลุ่ม VIP นะยูฟ่า88 นี่เลยนะคะ มีเซียนหลายท่านเลยนะคะ ที่นำกดบอลสดแล้วก็ให้ทีเด็ดในกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบังมีนเจ๊ดาวนะคะ พี่เป็ด พี่บิ๊กจอร์ดนะคะป๋าเงียบนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ในกลุ่มนะคะ เมื่อคืนนะคะ VIP เจดาวนะคะ ให้ไป 3 คู่กินเต็ม 3 คู่เลยนะคะ ส่วนเหมยลี่ให้ไป 3 นะคะ ตาย 1 กิน 2 นะ ก็พี่บิ๊กก็กิน 2 ยก 1 นะคะ ก็จุกๆกันไปนะคะ ใครนะคะอยากร่วมเป็นสมาชิก VIP นะคะ ในกลุ่มแบบนี้นะคะ ก็แอดไลน์น้องเหมยลี่เข้าไปได้เลยนะคะ ที่ mly_88 นะจ๊ะทุกคน แอดแล้วก็ทักมาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้นะ น้องเหมยลี่ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ